หยัง ฮะ ดาว เป็นหยังอันนี้ ฮะ โอ้ มันขึ้นสูงแท้ หึ ขึ้นสูงแท้ สิเอาหยัง อยากได้หยัง บอกมา ฮะ พู้น พู้น ไปหามันใส่ ไป ไป เออ ไป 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 เออ ไป เออ ไป ไปหามันใส่ ไป เออ ไป ไป เออ ไป เออ ไป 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 เออ ไป เออ นั่นล่ะ บอกให้ง่าย ใส่ให้คล่อง เออ นั่นล่ะ เออ เออ นั่นล่ะ นำก้นไปโลดบาดนี้ อยากได้หยังบาดนี้ เออ นั่นล่ะ อยากได้หยัง ได้หยัง เอา บอกเอาบาดนี้หั่น เออ ไป เอานำไป นำไป เออ เออ นั่นล่ะ นำไป
นั่นน่ะ ไปกินอาหารนำแอร์พุ่นน่ะ
ไป
เจ้านายพุ่นน่ะ
ไป นำไป นำไป นำไป
มากินนำแอร์พุ่น ของ
<laughs> เออ ไป นำไป เออ นั่นล่ะ เออ เออ โอ้ แสนรู้ แสนรู้ แสนรู้มากๆ เลย ไป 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 เออ เออ นั่นล่ะ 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 เออ นั่นล่ะ
จัดการเลยไป
นั่นล่ะ พู้น ลงมาอีกแล้ว ลงมาอีกแล้ว
มันชักสิล่ม
ลงมาอีกแล้ว พู้น
แล้วแอร์พุ่นน่ะ
เขาพัดลงมาแล้วบาดนี้ เขาพัดแล้วบาดนี้ เออ ไป นำไป นำไป เออ นั่นล่ะ นำไป เออ
กินนำแอร์พุ่นน่ะ
ก็ตามติดเลยบาดนี้ เออ ตามติดไป ตามติดเลย ตามติดเลย ตามติด ตามติด เออ นั่นล่ะ ตามติดไปเลย เออ นั่นล่ะ เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
กินเข้าไปสั่ง
ตามติด ตามติด
แล้วมาแอร์กินสั่งเรียบร้อย
เออ นั่นล่ะ เออ
ไปพุ่นน่ะ
มาหยังบาดนี้บอกง่ายแท้ ฮะ เออ เอา ขึ้น ขึ้นลงมาแล้วก็ขึ้น ขึ้น ปึ๊บ โอ้ สูงปานนี้ยังโดดขึ้นได้ สุดยอด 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 สั้นก็สั้น บ่มีหม่องพัก <coughs> มีหม่องพักอีก <coughs> น่ารักแท้ๆ เจ้านี่ หม่องพักก็บ่มี เออ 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 อย่าแฮนมือกันไปให้ ข้าวก็ให้กินอยู่ จะมาแฮนมือกันอีก
หิวข้าวเลย หิว มีอาหารเม็ดเลย หาอาหารเม็ดให้มันกิน
ไปหาหลับหานอนไป เออ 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 อย่าแฮนมือกัน เว้ย อย่าแฮนมือกันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ แฮนมือกันเฮ็ดหยัง เห็นบ่ นี่มาเสียงเออเออ หั่น บอกเออเออ อย่าแฮนมือเขาวะ